เจาะลึกข่าวนิติบัญญัติรอบวัน
ทันทุกข่าวสารการเมือง
รู้ทันข่าวปลอม
ตามติดเรื่องร้อนต้องรู้
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
สวัสดีคุณผู้ฟังครับต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีนิติบัญญัติจะเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้อยู่กับผมณัฐเดช เอียดปุ่มครับ ก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันนะครับฝ่ายบริหารวันนี้เป็นเรื่องราวของการประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดสงขลาครับและยังมีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าชื่อเสนอยติส่งศาลรัฐธรรมนูญฟันธงนะครับว่าสภานั้นมีอำนาจแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยไม่ต้องทำประชามติก่อนหรือไม่ของพรรคเพื่อไทยนะครับผมส่วนความเคลื่อนไหวฝ่ายนิติบัญญัติวันนี้ไปติดตามกันกับกรณีของ สี่สิบสี่ อดีตสสพรรคก้าวไกลแสดง จุดยืนหลังจากถูกเรียกรับทราบข้อกล่าวหาผิดจริยธรรมลงชื่อเสนอร่างแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ครับและประเด็นของสวอังคณาถอนญัตติขอวุฒิสภาหาแนวทางปฏิบัติในการให้สิทธิ์แก่ผู้ต้องขังที่ได้รับการรักษาพยาบาลอย่างเท่าเทียมทั้งหมดนี้ติดตามได้ในรายการสถานีนิติบัญญัติวันนี้ครับ มาเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของฝ่ายบริหารกันก่อนครับคุณผู้ฟังครม.อนุมัติงบฟื้นฟูน้ำท่วม สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ สามร้อยสี่จุดแปด ล้านบาทพร้อมเห็นชอบงบ หกร้อย ล้านบาท สามสิบห้า โครงการพัฒนา ห้า กลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีหรือครม.แถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่หรือครม.สัญจรที่จังหวัดสงขลาวันนี้นะครับบอกว่าที่ประชุมเห็นชอบในหลักการโครงการของจังหวัดเพื่อฟื้นฟูซ่อมแซมโครงสร้างพื้นฐานสาธารณูปโภคครอบคลุมถึงคันกั้นน้ำถนนเขื่อนป้องกันตลิ่งและระบบระบายน้ำที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้แก่จังหวัดยะลานราธิวาสและปัตตานีที่เห็นควรสนับสนุนจำนวน ยี่สิบสอง โครงการกรอบวงเงินรวม สามร้อยสี่จุดแปด ล้านบาทตามที่สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเสนอ นอกจากนี้ยังเห็นชอบในหลักการโครงการของกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยได้แก่จังหวัดสงขลาสุราษฎร์ธานีชุมพรนครศรีธรรมราชและพัทลุงจำนวน ยี่สิบสาม โครงการกรอบวงเงิน สามร้อย ล้านบาทและเห็นชอบในหลักการของโครงการที่คณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจหรือกรอ กลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย เสนอ สิบสอง โครงการครับ กรอบวงเงิน สามร้อย ล้านบาท โดยให้ขอรับการจัดสรรจากงบกลางปี หกแปด ซึ่งส่วนมากเป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การกำจัดวัชพืชในทะเลน้อย การส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงชุมชน และสร้างแหล่งท่องเที่ยวใหม่ นอกจากนี้นะครับ อนุมัติจ่ายช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี หกเจ็ด เพิ่มเติม และขออนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี หกแปด งบกลางเพิ่มเติม จำนวนเงินกว่า สามพันหกร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท ตลอดจนอนุมัติพื้นที่ดำเนินการเพิ่มเติมในพื้นที่จังหวัดระนอง ซึ่งมีครัวเรือนได้รับผลกระทบจำนวน สี่แสนห้าพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ครัวเรือนครับ นี่ก็เป็นผลของการประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดสงขลานะครับ มีการอนุมัติงบประมาณไปฟื้นฟูน้ำท่วมใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมถึงงบจังหวัดในแต่ละจังหวัดของฝั่งอ่าวไทยนะครับ ต่อมาประเด็นของ การเข้าชื่อเสนอยติส่งศาลรัฐธรรมนูญฟันธงว่าสภามีอำนาจแก้รัฐธรรมนูญโดยไม่ต้องทำประชามติก่อนหรือไม่ซึ่งนายชูศักดิ์เองนะครับก็ออกมาเปิดเผยบอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะยื่นให้กับประธานรัฐสภาในวันพรุ่งนี้ครับ นายชูศักดิ์สิรินิลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็เปิดเผยนะครับบอกว่าขณะนี้เนี่ยสสพรรคเพื่อไทยได้เข้าชื่อในญัตติเกิน สี่สิบ คนและจะขออนุมัติในที่ประชุมสสของพรรควันนี้เพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยประเด็นว่ารัฐสภานั้นมีอำนาจวินิจฉัยร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนหรือไม่โดยไม่ต้องทำประชามติก่อนซึ่งแตกต่างจากญัตติที่นายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระสมาชิกวุฒิสภาเสนอนะครับทางนี้คาดว่าจะเสนอให้ประธานรัฐสภาเพื่อบรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระในวันพรุ่งนี้ โดยนายชูศักดิ์กล่าวต่อนะครับว่าจากนั้นเนี่ยประธานรัฐสภาจะเรียกประชุมร่วมกันของรัฐสภาเพื่อพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งสสพรรคเพื่อไทยจะเสนอเลื่อนญัตตินี้ขึ้นมาพิจารณาก่อนก็ต้องดูว่าที่ประชุมรัฐสภานั้นเห็นชอบหรือไม่ทางนี้ยืนยันว่าการจัดส่งญัตติดังกล่าวไปให้ศาลนั้นต้องบรรจุเข้าระเบียบวาระการประชุมสภาตามข้อบังคับที่ สามสิบเอ็ด ทางนายชูศักดิ์ยังบอกด้วยนะครับว่าสาเหตุที่ไม่ใช้ญัตติของนายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระสมาชิกวุฒิสภานั้นเพื่อทำให้เห็นว่ามีความแตกต่างตัวของพรรคเพื่อไทยแตกต่างกันตรงที่เราถามฟันธงแต่ทางของนายแพทย์เปรมศักดิ์นั้นถามถึงอนาคตด้วย เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าหากสุดท้ายแล้วศาลไม่รับพิจารณาเหมือนตอนที่พรรคเพื่อไทยเคยเสนอจะต้องทำประชามติสามครั้งหรือไม่นายชูศักดิ์บอกว่าถ้าเป็นเช่นนั้นคงไม่มีทางอื่นแต่ต้องดูว่าศาลไม่รับวินิจฉัยเพราะเหตุอะไรนะครับ เมื่อถามว่าหากศาลวินิจฉัยให้ทำประชามติสามครั้งประธานรัฐสภาที่บรรจุร่างและสสที่เสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญจะมีความผิดสำเร็จหรือไม่นายชูศักดิ์บอกว่ามองว่าเป็นอำนาจหน้าที่ของสภาเพราะดำเนินการตามรัฐธรรมนูญคือ หนึ่ง เข้าชื่อถูกต้อง สอง เสนอแก้ไขมาตรา สองร้อยห้าสิบหก สาม ไม่ได้เปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐรวมถึงไม่ได้ล้มล้างการปกครองซึ่งที่ผ่านมามีการใช้แนวทางอื่นเป็นเครื่องมือทางการเมืองมาห้ำหั่นกันเรียกว่านิติสงครามหรืออย่างที่ตนเองเคยพูดว่าหาเรื่องโดยไม่ใช่เหตุอยู่ดีๆเราก็มีอำนาจก็ชอบไปร้องกันก็ติดนิสัยกันมานะครับเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าหากศาลรับวินิจฉัยญัตติของพรรคเพื่อไทยและเป็นคุณคิดว่าเป้าหมายในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยจะหวังได้ถึงขั้นไหนนายชูศักดิ์บอกว่าตนก็อยากให้เสร็จทั้งฉบับเพื่อที่จะได้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือถ้าไม่ทันขั้นต่ำที่สุดก็อยากให้มีสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือว่าสสรครับติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับประเด็นนี้ในวันพรุ่งนี้เองพรรคเพื่อไทยก็เตรียมที่จะยื่นต่อประธานรัฐสภาครับ นี่เป็นช่วงแรกของความเคลื่อนไหวฝ่ายบริหารช่วงหน้าจับกระแสนิติบัญญัติครับไปติดตามกันอย่างที่บอกไว้กับ สี่สิบสี่ อดีตสสพรรคก้าวไกลที่แถลงจุดยืนหลังถูกเรียกรับทราบข้อกล่าวหาผิดจริยธรรมการลงชื่อเสนอร่างกฎหมายแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับรวมไปถึงกรณีสวอังคณาเองที่ถอนญัตติขอให้วุฒิสภาหาแนวทางปฏิบัติในการให้สิทธิ์แก่ผู้ต้องขังที่ได้รับการรักษาพยาบาลอย่างเท่าเทียมติดตามช่วงหน้าในจับกระแสนิติบัญญัติครับ ติดตามกันต่อกับจับกระแสนิติบัญญัติครับก่อนที่จะไปติดตามกรณีของ สี่สิบสี่ อดีตสสพรรคก้าวไกลแถลงจุดยืนหลังถูกเรียกรับทราบข้อกล่าวหาผิดจริยธรรมลงชื่อเสนอร่างกฎหมายแก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับมาติดตามกับกรณีของสวอังคณากันก่อนที่ถอนญัตติขอให้วุฒิสภาหาแนวทางปฏิบัติในการให้สิทธิ์แก่ผู้ต้องขังที่ได้รับการรักษาพยาบาลอย่างเท่าเทียมกัน โดยเผยนะครับว่าถอนญัตติป่วยทิพย์ออกไปเนี่ยเพราะข้อมูลยังไม่เพียงพอแล้วก็ต้องศึกษากฎหมายอภิปรายระหว่างปปช.สอบได้หรือไม่ยื่นอีกครั้งในสมัยประชุมหน้านะครับเจ้าตัวบอกนะครับว่าไม่ได้กลัวถูกฟ้องแต่ต้องรอบคอบครับ นางอังคณานีลภัยจิตสมาชิกวุฒิสภาเปิดเผยนะครับว่าตนเองได้ถอนญัตติเรื่องขอให้วุฒิสภาพิจารณาหาแนวทางปฏิบัติในการให้สิทธิ์แก่ผู้ต้องขังที่ได้รับการรักษาพยาบาลอย่างเท่าเทียมกันเนื่องจากข้อมูลตอนนี้ยังไม่เพียงพอขาดข้อมูลด้านการแพทย์เนื่องจากขอข้อมูลแล้วถูกอ้างว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ป่วยประกอบกับเวลามีใครพูดหรือว่าสงสัยในเรื่องนี้ก็มักจะถูกตอบโต้กลับจึงมองว่าควรจะมีข้อมูลที่เพียงพอกว่านี้อีกทั้งมีหลายคนนะครับติงว่าเรื่องดังกล่าวยังอยู่ระหว่างการพิจารณาในชั้นของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช จึงต้องดูว่าข้อกฎหมายตัดอำนาจสวในการอภิปรายเรื่องนี้หรือไม่ ยืนยันนะครับว่าไม่ได้กลัวเรื่องของการถูกฟ้องร้องเพราะตนทำงานด้านสิทธิมนุษยชนมาโดยตลอดแต่ตอนนี้ดำรงตำแหน่งวุฒิสภาจึงให้ความเห็นเรื่องนี้ในทางวิชาการไม่ได้โจมตีบุคคลจึงคิดว่าเรื่องดังกล่าวไม่ควรนำมาซึ่งการถูกฟ้องร้องเพราะความเห็นในเชิงวิชาการควรได้รับความเคารพ นางอังคณายังกล่าวถึงจุดยืนเรื่องนี้บอกว่าเห็นตรงกันกับรายงานของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติที่บอกว่าการที่นายทักษิณชินวัตรนอนอยู่โรงพยาบาลตำรวจหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดวันโดยที่ไม่มีการย้ายเข้าออกจึงสงสัย ว่าอาการไม่ดีขึ้นเลยหรือและมองว่าเป็นการเลือกปฏิบัติซึ่งเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนสวอังคณานะครับยังบอกด้วยว่าที่ผ่านมาพยายามหาข้อมูลและขอข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่มักจะถูกอ้างว่าเป็นข้อมูลของผู้ป่วยไม่สามารถเปิดเผยได้แต่ตนเองมองว่าผู้ที่ถูกตั้งข้อสงสัยควรจะสละสิทธินี้เพื่อเปิดข้อมูลให้เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะเพราะเรื่องนี้เนี่ยสาธารณะมีความเคลือบแคลงใจอย่างมาก นอกจากนี้นะครับจุดยืนและเป้าหมายที่เสนอญัตติในเรื่องนี้นั้นสวอังคณาบอกว่ามองว่าผู้ป่วยทุกคนเนี่ยควรได้รับสิทธิ์ในการรักษาอย่างเท่าเทียมกันควรเปิดโอกาสไปคุมขังที่อื่นที่ไม่ใช่เรือนจำเช่นกรณีของบุ้งเนติพร ที่ควรได้รับการรักษาใกล้ชิดกับแพทย์เฉพาะทาง นางอังคณากล่าวว่าน่าจะกลับมายื่นญัตติดังกล่าวได้อีกครั้งในสมัยประชุมหน้าครับ ส่วนเมื่อผู้สื่อข่าวถามนะครับว่าคาดหวังกับการทำหน้าที่ของปปช.ในการเคลียร์ประเด็นนี้มากน้อยเพียงใดสวอังคณาบอกว่าก็ต้องมั่นใจเพราะว่ากรรมการสิทธิมนุษยชนซึ่งเป็นอีกหนึ่งองค์กรอิสระได้ตรวจสอบแล้วและต้องดูว่าปปช.เองสามารถเข้าถึงข้อมูลทางการแพทย์ที่เป็นส่วนข้อมูลส่วนตัวได้มากน้อยแค่ไหนและต้องดูว่าปปช.มีอำนาจเรียกข้อมูลได้มากกว่ากรรมการสิทธิมนุษยชนหรือไม่ เมื่อผู้สื่อข่าวถามย้ำว่าเรื่องนี้จะสามารถไขข้อสงสัยหรือท้ายที่สุดแล้วจะเงียบไป สวอังคณาบอกว่าปัญหาคือเวลาที่สังคมหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาก็จะถูกตอบโต้อย่างคราวที่แล้วพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยได้ออกมาพูดเรื่องนี้ก็ถูกพูดลอยๆว่าประเทศไทยไม่มีพลตำรวจเอกหญิงซึ่งมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยเลยและสุดท้ายก็ยังคงมีความคลุมเครือส่วนตัวมองว่าเรื่องนี้กระทรวงยุติธรรมและนายทักษิณควรออกมาชี้แจงเพื่อให้เป็นมาตรฐานคุ้มครองคนทุกคนอย่างเท่าเทียมกันครับ ต่อมาพาคุณผู้ฟังมาดูกับกรณีของการ อภิปรายไม่ไว้วางใจกันบ้างนะครับที่ทางนายปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลประธานวิปฝ่ายค้านออกมาสวนนายวิสุทธิ์ชัยนรุณประธานวิปรัฐบาลบอกว่าเหมือนไม่เคยเป็นสส ให้เวลาซักฟอกแค่สองวัน ขั้นต่ำเนี่ยต้องใช้ สี่ถึงห้า วันถึงจะเพียงพอ โดยนายปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนในฐานะประธานวิปฝ่ายค้านกล่าวถึงความคืบหน้าการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจบอกว่าขณะนี้รวบรวมเนื้อหาที่พรรคการเมืองฝ่ายค้านแต่ละพรรคได้ไปร่างญัตติของตนเองเพราะแต่ละพรรคอาจอภิปรายรัฐมนตรีต่างกันรวมถึงประเด็นและข้อกล่าวหาก็ต่างกันแต่ละพรรคจึงได้ร่างและส่งมาที่พรรคประชาชนเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้เองพรรคประชาชนในฐานะแกนนำพรรคฝ่ายค้านจะนำเนื้อหามารวบรวมและจัดทำญัตติฉบับเดียวกันและลงชื่อโดยจะเข้าชื่อภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้เช่นเดิมส่วนจำนวนรัฐมนตรีที่ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้พรรคฝ่ายค้านจะยื่นกี่คนนั้นหลังพรรคร่วมฝ่ายค้านจะไม่ยื่นอภิปรายรัฐมนตรีทั้งคณะนั้นทางนายปกรณ์วุฒิบอกว่าขอให้รอดูแต่คาดว่ามีรัฐมนตรีประมาณสิบคนที่ถูกอภิปรายสำหรับกรณีที่มีรายงานว่าพรรคเพื่อไทยอาจมีการตั้งวอร์รูมเพื่อตอบโต้หากมีการพาดพิงไปถึงนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนั้นนายปกรณ์วุฒิบอกว่าเป็นสิทธิ์ของพรรคเพื่อไทยที่จะถูกกล่าวหาและมาชี้แจงข้อเท็จจริงซึ่งเป็นเรื่องปกติที่มีการตั้งข้อกล่าวหาและชี้แจงไม่มีปัญหาอะไรครับ ส่วนกรณีที่นายวิสุทธิ์ชัยนรุณสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานวิปรัฐบาลออกมาระบุว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจเต็มที่เนี่ยสองวันและลงมติหนึ่งวันนั้นนายปกรณ์วุฒิบอกว่าพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนเคยเป็นฝ่ายค้านมาด้วยกันหากใช้เพียงสองวันก็พูดเหมือนคนไม่เคยเป็นสสและคงต้องรู้อยู่แล้วว่าต้องมากกว่านั้นซึ่งการทำหน้าที่ฝ่ายค้านร่วมกันสี่ปีก็กำหนดไว้สี่วันทุกครั้งและสมัยพรรคเพื่อไทยก็เคยเสนอถึงเจ็ดวันแต่พอตนเองเป็นรัฐบาลกลับจะให้อภิปรายสองวันจึงขอให้ประชาชนตัดสินว่าเป็นความพยายามหลีกเลี่ยงการตรวจสอบถ่วงดุลหรือไม่และเป็นไปไม่ได้ซึ่งอย่างน้อยเนี่ยควร สี่ถึงห้า วันตามที่ขอ หลังจากนี้จะต้องมีการเจรจากันเพราะระบอบประชาธิปไตยต้องเคารพกระบวนการตรวจสอบถ่วงดุลนี้เว้นเพียงว่าพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลจะไม่เชื่อในกลไกการตรวจสอบถ่วงดุลและปิดปากสภาไม่ให้ตรวจสอบรัฐบาล นอกจากนี้นะครับนายปกรณ์วุฒิยังกล่าวถึงกรณีที่หากรัฐบาลอ้างภารกิจของนายกรัฐมนตรีมาเกี่ยวข้องกับการกำหนดวันอภิปรายไม่ไว้วางใจ ก็บอกนะครับว่าทุกรัฐบาลเนี่ยก็มีภารกิจและตนก็มีการประสานไว้ล่วงหน้าแล้วหากรัฐบาลไม่สามารถเคลียร์คิวนายกรัฐมนตรีได้ก็แนะนำให้ไปอ่านประชาธิปไตยหนึ่งร้อยหนึ่งหรือวิชาหลักการประชาธิปไตยเบื้องต้นใหม่เพราะฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหารในระบอบนี้มีการตรวจสอบถ่วงดุลกันและพรรคเพื่อไทยมักอวดอ้างประสบการณ์ตนเองมากน่าจะทราบสิ่งใดเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมนี่ก็เป็นการสวนกลับนะครับจากประธานวิปฝ่ายค้านไปยังประธานวิปรัฐบาลเกี่ยวกับเรื่องของการกำหนดเวลาอภิปรายไม่ไว้วางใจบอกว่าสองวันนั้นไม่เพียงพอครับตามหลักแล้วเนี่ยต้องอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า วันก็ติดตามกันต่อไปว่าจะมีการเคาะวันมาเป็นกี่วันอย่างไรต่อไปครับ ปิดท้ายรายการวันนี้ครับพาคุณผู้ฟังไปติดตามกันกับกรณีของ สี่สิบสี่ อดีตสสพรรคก้าวไกลนะครับแถลงจุดยืนหลังถูกเรียกรับทราบข้อกล่าวหาผิดจริยธรรมเตรียมขอขยายเวลาอ้างติดเตรียมข้อมูลอภิปรายเชื่อเป็นการเมืองแน่นอนครับ นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชนนำแถลงจุดยืนต่อกรณีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ส่งหนังสือให้อดีต สี่สิบสี่ สสพรรคก้าวไกลที่เคยลงชื่อเสนอร่างกฎหมายแก้ไขความผิดคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ไปรับทราบข้อกล่าวหาโดยยืนยันว่าการทำหน้าที่ของ ทุกคนในการยื่นร่างแก้ไขกฎหมายเป็นการใช้อำนาจหน้าที่ตามกระบวนการนิติบัญญัติไม่ควรที่จะต้องผิดกฎหมายข้อหนึ่งข้อใดเลยไม่ควรจะต้องถูกร้องเป็นเรื่องของความผิดจริยธรรมร้ายแรงดังนั้นจึงยืนยันที่จะเดินหน้าต่อและช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงการเตรียมการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลและกรณีนี้มีกรอบเวลา สิบห้า วันดังนั้นหลังจากนี้จะขอใช้การขยายกรอบเวลาออกไปก่อนและหลังจากรับทราบข้อกล่าวหาของปปช.ในเบื้องต้นแล้วอย่างน้อยเพื่อให้สามารถรับทราบรายละเอียดข้อกล่าวหาของปปช.รวมถึงพยานหลักฐานที่ทางปปช.ได้รวบรวมมาก่อนและขอยืนยันว่าไม่ได้มีความเสียสมาธิใดๆและคดีนี้ไม่ส่งผลกระทบกับพวกเราเลย ยืนยันยังเดินหน้าทำงานเพื่อประชาชนต่อไปครับ นายณัฐพงษ์ยังกล่าวด้วยว่าขณะนี้เนี่ยทุกคนได้เตรียมแก้ข้อกล่าวหาแล้วเบื้องต้นทราบมาว่าคดีนี้ไม่ใช่คดีชุดดูตามความผิดที่กล่าวหาก็เป็นรายบุคคลดังนั้นในตัวคดีดังกล่าวก็จะเตรียมทีมกฎหมายไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วที่จะแก้ข้อกล่าวหา ซึ่งข้อกล่าวหาใดๆก็ตามที่ดูเป็นรายบุคคลไม่ยอมที่จะให้ปปช.มามัดรวมทำเป็นคดีกลุ่มที่จะมาเป็นกระบวนการจึงอยากให้ใช้มาตรฐานเดียวกันหากย้อนกลับไปดูหลายกรณีเวลาฟ้องร้องเป็นรายบุคคลใช้เวลาหลายส่วนก็นานเป็นปีก่อนที่ปปช.จะไปยื่นศาลฎีกาตนเองไม่อยากให้ปปช.นั้นมีหลายมาตรฐานไม่อยากให้คดีนี้เร่งรัดจนผิดสังเกตทั้งนี้การเข้าชี้แจงข้อกล่าวหาก็มีการแบ่งไว้แล้วแต่จะเป็นใครบ้างนั้นยังไม่เปิดเผยนะครับเพราะเกรงว่าจะกระทบต่อการทำงานยืนยันชุดใหญ่หลายสิบคนแต่เป็นใครบ้างยังไม่เปิดเผยแต่สิ่งที่ทุกคนทำได้ก็คือการเดินหน้าทำงานอย่างเต็มที่และเชื่อมั่นว่าเพื่อนสมาชิกรวมทั้งเพื่อนสสคนอื่นสามารถทำหน้าที่ของตนเองได้อย่างเต็มที่ทั้งในและนอกสภาดังนั้นสิ่งที่ทำอยู่ยืนยันไม่เสียสมาธิต่อการฟ้องร้องดำเนินคดีในลักษณะนี้ยังเดินหน้าทำงานต่อสุดท้ายเสียงของประชาชนก็จะเป็นคนที่สนับสนุนเราต่อไปนี่เป็นสิ่งที่นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนได้กล่าวเอาไว้ต่อกรณีนี้ครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือรายการสถานีนิติบัญญัติในวันนี้คุณผู้ฟังสามารถกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติได้ใหม่ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้หมดเวลาลงแล้วผมณัฐเดช เอียดปุ่มลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีครับ